รีวิวเช่าบ้านในเกาหลีค่ะ เดือนละ 570,000 นะคะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วหนึ่งห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าเนาะเป็นชั้นสองนะคะ ทางบันไดขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำเดี๋ยวค่อยมาดู โอเค ทีนี้อันนี้คือประตูที่เข้ามาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนี่คือห้องใหญ่นะคะ จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องเก็บเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งคืนนะแล้วก็จะมีหน้าต่างสองด้านเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นถนนเนาะแล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทาด้านมีตู้เย็นให้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแต่ว่ามีคนเช่าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีห้องน้ำให้หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องนอนเล็กนะคะหนึ่งห้องนอนเล็กไม่แน่ใจว่าไซส์เท่าไหร่นะคะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องครัวนะคะหนึ่งห้องครัวนะคะ ก็มีกาน้ำร้อนให้ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ นอกนั้นนะคะเป็นของของเราเองแต่ไม่ได้รีวิวของนะคะ เพราะว่าของเยอะมาก ตอนนี้ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 570,000 วอนต่อเดือนนะคะ เช่ามา2 ปีนะคะ ก็นี่แหละค่ะ โอเค เหลือโต๊ะ เหลือโต๊ะค่ะ เหลือโต๊ะหนึ่งตัวนะคะ เหลือหลัง บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ